เมื่อผมถามว่า อยากจะฟังผมบ่นอะไรไหม ก็ นั่นแหละมีเลยก็ดีมากที่ตอบรับไป เพราะว่า ก็อยากจะบ่นกับ ESTJ บ้างว่า โดยหลักของมันจากที่เรา search ใช่ไหมเวลาเรา search เข้าไปเนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่าเป็น ผู้บริหารหรือผู้บัญชาการผู้บริหารใช่ไหม บางทีเป็นบุคลิกของผู้บริหารเนี่ย ผมก็มีเพื่อนอยู่คนหนึ่ง ที่ผมก็สนใจอะนะในเรื่อง MBTI เนี่ยแล้วมันก็ไม่ได้สนใจมันบอกว่ามันคือเรื่องอะไรในตอนนั้นมันยังเป็นเรื่องที่ มันอาจจะไม่ใหม่สำหรับที่อื่นแต่มันใหม่สำหรับกลุ่มเพื่อนผมก็คือเวลาให้มันทำเนี่ยมันก็ได้ ESTJ แล้วก็ไปดูเอ้ยมันตรงว่าชอบบริหารใช่ไหม มีไหวพริบที่ ค่อนข้างไปในทาง perfect หน่อยชอบที่จะ ยังไงอะเป็นผู้นำที่ดีชอบจัดการนู่นจัดการนี่คิดก็เอ้ยมันก็ตรงนะเว้ยกูบอกเฮ้ยเพื่อนมันก็ อย่างนี้ดีกว่า คิดว่าเวลา สำหรับตัวผมอะนะผมเคยบอกว่าเอ้ยตัวตอนนั้นมันไม่ได้มีการทฤษฎีคิดอะไรทั้งนั้นอะ เวลาพูดถึงเรื่อง personality ก็บอกว่ามึงเป็นแบบนี้ก็เป็นเว้ยแต่เวลาถ้าเราเจาะลึกจริงๆอะ ถ้ามันเป็นตามตัวอักษร ESTJ ใช่ไหม ESTJ เนี่ยตัว E มันก็มีตัว E ใช่ไหม extrovert ก็ชอบเข้าสังคมไม่ชอบเก็บตัวอะไรเงี้ยเข้ากับผู้อื่นได้ชอบอยู่กับคนหมู่มากอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็พูดกันไปได้บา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 เรียงไปตาม ESTJ อะไรเงี้ยS ก็ใช้สัญชาตญาณอะไรเงี้ย T ก็ใช้ความคิดอะไรเงี้ย ส่วน J ก็เวลาใช้ชีวิตก็มีการใช้ที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นมีแพลน มีแบบแผนมีอะไรต่างๆมากมายเหล่านี้มันทำให้ ESTJ เนี่ย เป็นคนที่ยังไงอะ รู้สึกว่าจะครอบคลุมแล้วก็เอื้อไปทางการบริหารที่ดีแล้วก็อยู่ใน ตำแหน่งหน้าที่หรือในสภาวะแวดล้อมที่ต้องใช้ความคิดความรู้สึกหรือเรียกง่ายๆว่า มีผู้ที่ให้ปกครองหรือรู้สึกว่าเป็นผู้บริหารเนี่ย มันดีนะเขาเหมาะกับสิ่งนี้อยู่แล้วซึ่งในเพื่อนผมเนี่ยรู้สึกว่าเวลาทำงานกลุ่มเนี่ยถึงแม้ว่าตัวเองเนี่ย ผมมีเพื่อนหลายประเภทอะบางคนก็เป็น NTJ ใช่ไหม NTJ ก็มีอะไรก็มีอย่างเงี้ยแต่เพื่อนคนนี้มักที่จะได้รับความที่ให้เป็นผู้นำมากกว่า ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังซะมากกว่าแต่ก็นานๆทีจะขึ้นมาเป็นผู้นำแต่พอเวลาขึ้นมาเป็นผู้นำหรือ leader เนี่ยผมก็จะ ค่อนข้างที่จะทำได้แต่เวลาสั่งการสั่งงานเนี่ยจะไม่ค่อยเท่าไหร่ไม่เท่า ESTJ อะไรพวกนี้เพราะพวกนี้คือ มันแข็งกว่ามันเป๊ะกว่าแล้วเวลาเขาทำอะไรเนี่ย เวลาที่แบบว่า ในการควบคุมอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดคุณไม่ได้มีระเบียบหรือไม่ได้ทำตามกฎเกณฑ์อะไรมากพออย่างเพื่อนผมเนี่ย ESTJ เนี่ยเขาก็จะแบบ เฮ้ยทำไมมึงเป็นแบบนี้วะแล้วจะรู้สึกไม่พอใจแล้วรู้สึกแบบว่า ให้มันมีระเบียบหน่อยดิวะ อะไรเงี้ยให้มันแบบให้งานแม่งเดินหน่อยเวลาเพื่อนมันรั่วไหลอะไรเงี้ยแบบงานแม่งส่งไม่ตรงเวลาอะไรเงี้ยมันก็จะแบบเฮ้ยให้มันกระฉับกระเฉงหน่อยเดี๋ยวให้มัน มึงรู้จักหน้าที่ไหมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นไปแบบนั้นก็คืองานก็คืองาน งานก็คืองานส่วนตัว เรื่องส่วนตัวไม่ต้องเอาเรื่องงานไว้ก่อน อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบนั้นแล้วก็ต้องเป๊ะตลอด และอีกอย่างนึงในเรื่องการตัดสินใจเนี่ยก็ เฉียบขาดมากนะ ESTJ ในการตัดสินใจอะไรเงี้ยนี่พูดในเชิงโดยรวมนะพูดถึงเพื่อนผมนั่นแหละผมมีเพื่อนแบบนั้นมันรู้สึกแบบ เป็นคนที่ใช้ไหวพริบได้ดีอ่ะเป็นคนที่เวลาในการตัดสินใจเนี่ยก็ยอดเยี่ยมแต่ไม่ใช่ว่า type อื่นจะไม่มีสิ่งนี้แต่มีผมบอกแล้วไงทุก type มันมีองค์ประกอบรวมๆกันหมดแหละเพราะสิ่งนี้มันวนเวียนกับมนุษย์อยู่แล้วมันก็วนเวียนป้วนเปี้ยนแต่ถามว่าคุณจะทำได้ดีหรือทำได้น้อยมันอยู่ที่ว่า เราเอียงไปทางไหนมากกว่ากันจากที่ได้พูดเมื่อคลิปที่แล้วใช่ไหมมันคือว่ามันจะเอียงไปทางไหนมากกว่ากันเท่านั้นเองในเรื่องการตัดสินใจทุกท้ายมันมีหมดแหละบางคนก็อับอึ้งก่อนแต่บางคนมันไวและฉับพลันก็แล้วก็เด็ดขาดแล้วก็ มีประสิทธิภาพในการตัดสินใจก็คือหนึ่งนั้นคือ ESTJ เนี่ยแหละ เข้าใจใช่ไหม บางทีเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าการที่เขาเป็นแบบนี้มันทำให้รู้สึกว่าทุ่มเทแล้วก็ เวลามองจากคนภายนอกอย่างเช่นผมเป็นตัวอย่างเนี่ยก็จะมองเข้าไปว่าเฮ้ย รู้สึกว่าเป็นคนทุ่มเทนะและมีความรับผิดชอบ ถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยก็ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือการงานอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าว่ะเขานี่เหมาะที่จะอยู่ในองค์กรและองค์กรไหนก็อยากจะรับเขาเข้าไปหรือในสถาบันครอบครัวหรือสถาบันเพื่อนอย่างเงี้ยมันทำให้รู้สึกว่าคนคนนี้ก็ไว้ใจได้และเราสามารถที่จะยึดเหนี่ยวเขาไว้ได้ สามารถที่จะคบกันไปได้นี่ในมุมมอง พูดในมุมมองของ INFJ นะผมเป็น INFJ ผมจะพูดในมุมมองของผมประมาณนั้นบางทีอ่ะ แต่ในบางทีก็เคร่งในกฎระเบียบมากไปในบางเรื่องที่เล่นๆก็ให้มันเล่นบ้างไม่ต้องเคร่งมันมากเข้าใจปะแต่นี่มันคือตัวคุณผมพูดแบบนี้คุณอาจจะไม่เปลี่ยนคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันเป็นของฉันแบบนี้อันนั้นแล้วแต่เว้ย บางทีก็อย่าไปเคร่งตึงมากไปเพราะว่าในบางความสัมพันธ์น่ะ ในบางความสัมพันธ์น่ะมันไม่ได้ ต้องจำเป็นต้องเคร่งหรืออะไรมากมายขนาดนั้นเพราะในบางความสัมพันธ์หรือในบางโอกาสในบางทีของชีวิตมันไม่ใช่มีแค่สิ่งที่ตึงเครียดเสมอไปเพราะฉะนั้นอะ อะไรที่เข้มได้ก็เข้มการงานแต่ถ้าอะไรที่ ตึงแล้วความสัมพันธ์มันทำให้แย่ไปกว่านั้นเนี่ยไม่ควรอันนี้ไม่ควรเพราะฉะนั้นน่ะ คุณมีการตัดสินใจที่ดีอยู่แล้วคุณมีความเป็นผู้นำคุณมีเป็นผู้จัดการคุณเป็น เขาเรียกอะไรนักบริหารที่ดีอันเนี้ยเกรดอยู่แล้วแต่ในการตึงเครียดทุกความสัมพันธ์หรือในทุกโอกาสในชีวิตอะถามว่า seriously หรือชอบความสมบูรณ์แบบมันผิดไหมการจริงจังกับชีวิตมันผิดไหมมันไม่ผิดเลยแต่ถ้าในบางทีเรื่องที่เราไม่ควรเครียดมันก็อาจทำให้เราเนี่ยสมองตึงไปหรือรู้สึกว่า มันเคร่งเครียดตลอดเวลาแล้วมันอาจจะส่งผลอะไรต่อสภาพจิตใจและร่างกายเราได้เพราะฉะนั้นสิ่งนี้เนี่ย มันก็ต้องเบาๆลงหน่อยไอ้เรื่องนี้เดี๋ยวมันจะปวดหัวแล้วปวดหัวแล้วมันจะ มึนตึบนะเข้าใจป่ะ การสมบูรณ์แบบการเป็นนักบริหารการจัดการการชอบควบคุมการทำอะไรที่มันเต็มที่เอาใจใส่หรือทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจมันดีอยู่แล้วมันดีมากๆแต่การที่จะเครียดกับทุกเรื่อง เช่นเล่นๆเรื่องเล่นๆก็ตึงซีเรียสไปหมดไม่ได้นะอันนี้ไม่ได้อันตรายแต่ถ้าผมพูดไปว่าไม่มันได้ไม่ได้มันอยู่ที่คุณไง อยู่ที่คุณจะทำฉันเป็นอย่างนี้ของฉันเนี่ยบางคนพูดฉันเป็นอย่างนี้ของฉันผมเจอเพื่อนผมกูก็เป็นของกูอย่างงี้เพื่อนบอกกูก็เป็นของกู โอเค คือผมเป็นผู้แนะนำอ่ะ เข้าใจไหม INFJ อ่ะคือผมจะ คือถามมาผมก็แนะนำแต่ผมจะไม่ เข้าไปพูดเลยว่าเฮ้ยมึงควรเป็นอย่างนี้เพราะ คุณต้องเข้าใจนะบางสภาพบุคคลเขาไม่ได้ ใจดีขนาดที่จะมาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องยุ่งดีกว่าแต่บางคนก็อาจจะพูดว่าเสือกแต่ผมก็ไม่เคยเจอใครพูดว่าเสือกใส่ผมเพราะผมไม่เคยไปยุ่งกับชีวิตใครถ้าใครเขาไม่ต้องการสิ่งที่อยากจะพูดไปอย่างนี้แต่ก็ฝากไว้แค่นี้แหละสำหรับ ESTJ นะ อะไรที่สมมุติแบบดีแล้ว เป็นผู้จัดการเป็นผู้บริหารน่ะดีแล้วแต่การ จะตึงเครียดเกินไปอันนี้ไม่ดีมันจะทำให้ปวดหัวแล้วมันก็อาจจะทำให้สุขภาพไม่ค่อยดี แต่ก็แล้วแต่คุณว่าคุณจะ ไปปฏิบัติยังไงเกี่ยวกับตัวคุณนะ ฝากไว้แค่นี้